รับไม่ได้ เห็นลูกถูกทำร้าย พ่อกระโดดถีบ ครูจุ๋ม เปิดใจ ทำไปเพราะบันดาลโทสะ นายชาญวิทย์ ผู้ปกครองที่กระโดดถีบครูจุ๋ม เล่าว่า เมื่อวานนี้ที่ครูจุ๋มไปแจ้งความกับตำรวจ ก็เป็นสิทธิส่วนบุคคล แต่ในวันประชุมผู้ปกครอง ตนเห็นคลิปจังหวะที่ลูกชายถูกครูจุ๋มทำร้าย จึงกระโดดถีบครูจุ๋มไป เพราะบันดาลโทสะ ส่วนตัวไม่เคยมีปัญหากับครูจุ๋มมาก่อน ทั้งนี้อยากให้ครูจุ๋มและโรงเรียนแสดงความจริงใจ เพราะทำร้ายเด็กถึงขนาดนี้ หากต้องการติดต่อเข้ามาขอโทษผู้ปกครอง ก็สามารถโทรนัดมาได้เลย ล่าสุดมีรายงานว่าทนายเดชา ทนายความของครูจุ๋มที่ก่อเหตุทำร้ายร่างกายนักเรียนชั้นอนุบาลที่ตัวเองดูแล เปิดเผยว่าเมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาของวันที่ หก ตุลาคม ตนในฐานะทนายความ จะพาครูจุ๋มไปถอนแจ้งความที่สภ.ชัยพฤกษ์ จังหวัดนนทบุรี ในคดีที่ไปร้องทุกข์กล่าวโทษ ให้ดำเนินคดีกับผู้ปกครอง ที่ตบและถีบครูจุ๋ม ขณะแถลงข่าวเรื่องทำร้ายเด็ก ทั้งนี้ ครูจุ๋มยังบอกว่าพร้อมพูดคุยกับทางพ่อของน้องเสือ ถ้าพ่อน้องเสือตกลงตามที่ขอและพร้อมอภัย ก็ยินดีจะไปพบพ่อน้องเสือและผู้ปกครองทุกคน เพื่อกราบขอขมาในทุกเรื่องที่ตนกระทำลงไปด้วยใจจริง